สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักวันนี้ซาโจ้จะแนะนำแซลมอนหนึ่งกิโลนะครับว่า มันขายดีและก็มีของแถมอะไรมั่งเยอะแยะหลากหลายไปหมดนะครับเดี๋ยวซาโจ้จะให้ดูเห็นทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งกิโลอย่างนี้ฮะจะมีส่วนเนื้อสองกล่องของหนึ่งกล่องผสมนะครับซุปข้าวหัวปลาต้มซีอิ๊วคาบูตัวนี้มีสาหร่ายมีหัวไชเท้าแบบนี้นะครับทั้งเซตนี้แหละครับกินกันนี่ ถ้าอยู่บ้านนี่หกเจ็ดคนนั่นแหละอ่ะโอเคมาดูกันครับมีอะไรมั่งนี่ครับปลาแซลมอนหนึ่งกิโลนะครับประกอบไปด้วยอย่างนี้นะครับนี่ครับน่าทานมากๆเลยนะครับยังสั่งได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นไฮโซซูชิอาโรอิซูชินะครับนะครับท่านผู้ชมโทรมาสั่งเลยน้องจะจัดให้ทั้งนี้นะฮะนี่ฮะปลาซาซิมิสองกล่องแล้วก็นี่คือส่วนท้องอีกหนึ่งกล่องนะครับนี่ครับน้ำจิ้มน้องก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้นะครับขิงดองให้วาซาบิให้แล้วก็โชยุนะครับ ก็จะมียำสาหร่ายนะครับตัวนี้เป็นยำสาหร่ายนะครับ อันนี้ก็ส่วนท้องปลาแซลมอนนะครับหนึ่งกิโลนี่จะมีส่วนท้องให้นะครับแล้วก็มีหัวไชเท้าอีกสองกล่องนะครับที่วางอยู่ข้างหน้าซาโจยังไม่จบนะครับมีนี่ครับเยอะมากๆนะครับแซลมอนหนึ่งกิโลของเรานี่เยอะจริงๆนะครับคุณจะไปซื้อราคาที่ไหนอะไรยังไงก็ลองมาดูครับข้าวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากล่องนะครับข้าวห้ากล่องอยู่ในเซตอยู่แล้วแล้วมีซุปอีกใช่ไหม เอาหนึ่งสองนะครับนี่ก็มีอีกซุปก็ห้าเหมือนกันนะครับได้ครับเนี่ยครับซุปก็ร้อนๆอยู่ตรงนี้นะครับตักให้อย่างนี้นะครับซุปก็ห้าถุงนะโอเคครับผมยังไม่จบนะครับคุณลูกค้ารอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวครบเสร็จแล้วซาโจจะรีวิวให้เห็นทั้งหมดเลยแซลมอนหนึ่งกิโลของเราทำไมทำไมบอกว่าทานได้หกเจ็ดคนเลยไม่เหมือนร้านอื่นมันมีอะไรมั่งครับไม่ได้จบแค่ปลาหนึ่งกิโลแค่นี้นะครับนี่ครับหัวปลาก็มีสองอันอันนี้หัวปลาคาโบตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะอยู่ในถ้วยแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นโอ้โหที่ส่วนพุงต้มนั่นแหละพูดง่ายๆนี่แหละครับในเซตนี้ก็จะได้ครบแบบนี้แหละครับนี่ครับข้าวซุปโอ้ยังมีสาหร่ายอีกนะครับนี่แหละครับคุ้มไหมครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
โทรมาสั่งนะครับกินกันได้แบบแบบนี้อิ่มหนำสำราญนะครับอาโรอีก็โทรสั่งได้ไฮโซก็โทรสั่งได้ไลน์เข้ามา inbox เข้ามาขายกันแบบนี้สบายสบายสไตล์ซาโจ้พันล้านสวัสดีครับ